พ่อ พ่อ
โอ้ยเอ็นดู
พ่อจะอยู่ไหน
เอาพ่อหาย พ่อ เฮ้ย ใช่ไหมน่ะ ใช่พ่อปะ
ไม่รู้ไม่เคยเห็นหน้า
ฮะ
ไม่เคยเห็นหน้า
ไม่เคยเห็นหน้า พ่อเสรีหรือเปล่า
ใช่พ่อไหม หน่วยเอฟ ใช่พ่อไหม
อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้า แต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจ ที่มี
กอดแรกหลังพลัดพรากเกือบ40 ปี ณ วินาทีนี้ภาพความหลังมันคงย้อนเข้ามาในหัวมากมายเลยนะครับ
หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจ ที่มี อยากจะมีวันนี้ วันที่เรามีกัน คงจะมีสักวัน ที่ฉันจะโชคดี
แล้วครอบครัวหนูสบายดีใช่ไหม
ไม่ แม่ผมเสียแล้ว
อืม
แม่ ตกกระได
เขาแม่บอก เขาขอหนูไว้เลี้ยงแทนพี่แหม่ม เยียวยาหัวใจพี่งบเขา
พ่อทิ้งหนู พ่อทิ้งหนู
พอจะพูดอะไรไปมัน เหมือนกับเป็นการแก้ตัว ไม่รู้จะพูดอะไร
พ่อเคยไปหาหนูไหม
เคยไปแอบดูอยู่เรื่อยแหละ
โอ้ยพ่อไม่บอกหนูพ่อไม่บอก
กอดนี้คงเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายที่มันอัดอั้นอยู่ในใจ พี่ทัดดาวคงอยากทำมันมานานแล้วล่ะครับ เพียงแต่เธอเพิ่งจะมีโอกาสได้พบเจอบุคคลที่รอคอย เอาละครับ วันนี้ก็ระบายมันออกมาให้เต็มที่นะครับ คนข้างๆ คนนี้แหละ พ่อเสรี พ่อผู้ให้กำเนิด พี่ทัดดาวครับ
พ่อมีหลานแล้ว ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย แต่ว่าตอนนี้หนูยังไม่ได้พามา มีเหลนแล้ว มีเหลนน้อยคนหนึ่งแล้ว ได้ขวบ2 เดือนได้ขวบ8 เดือน เอาไว้รอบหน้า ถ้าเกิดหนูมา เดี๋ยวหนูจะพากันมาหมดเลย
พ่อไม่รู้จะพูดอะไร พูดไปเหมือนการแก้ตัว ชีวิตมันไม่อยู่มันเดินด้วยบอกกุหลาบ พ่อไม่ดีเอง
หนูเข้าใจแล้ว
วันนี้หนูเจอพ่อหนูก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว หนูไม่เคยเกลียด หนูไม่เคยโกรธพ่อเลยนะ แค่หนูตามหาพ่อเจอหนูก็ภูมิใจแล้ว
ไม่พ่อ จะพูดอะไรไปมันเป็นการแก้ตัว พูดอะไรไปทั้งหมดนะมันเป็นการแก้ตัว ที่เขาก็ดีเขา อยู่กับ เมียคนเนี้ย เขาบังคับให้พ่อเนี่ยไปหาหนูตลอดแหละ จนพ่อรำคาญนะบอก เราไม่มีตังค์ ไม่ได้ค่ารถก็ไปให้เขาเห็น เป็นที่พ่อเองอะพ่อดื้อรั้น ไม่งั้นก็เจอตั้งแต่
หนูมาหาพ่อแล้วไง
พ่อขอโทษด้วย พ่อดูรายการนี้อยู่เรื่อยๆ ดูอยู่เรื่อยๆพ่อก็บ่นกับอาเนี่ยเมียพ่อเนี่ย บอกคนเล็ก สักวันหนึ่งป้า ต้องโดนคดีนี้แน่เลย ทิ้งลูกเนี่ย เขาก็ว่าอีก ป้าอย่ามาพูดเลยให้ไปหาก็ไม่ไป
หนูมาหาพ่อแล้ว
เมียพ่อถามบอก ป้าโคตรดื้อเลย คิดถึงก็ไปหาเขาสิคิดถึงก็ไปหา วายลูกแล้วทุกวันเนี้ย เขาอยู่เขา สบายแล้วล่ะ
ใครไม่อยู่ก็ช่างหนูอยู่ หนูยังเป็นลูกพ่ออยู่เหมือนเดิม
วันนี้นอกจากได้เจอพ่อแท้ๆของตัวเอง พี่ทัดดาวยังได้เจอกับคู่ชีวิตคนปัจจุบันของพ่ออีกด้วยนะครับ คนที่อ้าแขนยินดีต้อนรับเธอเป็นลูกสาวอีกคน
แค่นี้
เวลาเขาไม่สบายเราก็ดูแลเขา เวลาพ่อแย่มาเขาก็ดูแลพ่อ ดูแลกันมาตลอดอะ
เป็นไงบ้างแม่
บอกดีใจ
ดีใจ จะร้องไห้ด้วย
นี่ก็ดีขึ้นแล้ว ป้ามีหลานมีเหลนแล้วนะ
มีอะไร มีเหรียญเลย
หลานโตแล้ว มีเหลนด้วย เหลนด้วย
แม่งบก็เป็นคนดีมาก เขาคนแถวนั้นเขาเล่าให้ฟังว่า เครื่องบินลงอ่ะ เขาเอาหนูซ้อนท้ายจักรยาน ไปดูเครื่องบินลง
ใช่
ทำอะไรต้องเอาให้ได้ลูกกูจะเอาอะไรต้องเอาให้ได้หมด แม่งบเขาห่วงมาก
ใช่ แม่จะเป็นคนปกป้องหนูทุกอย่างเลย
หลังจากที่แม่แหม่มเสียใช่ไหม หนูยังเล็กอยู่ เขาบอกว่า ฉันไม่มีใครแล้วนะ ฉันขอเอฟไว้นะมันอาจจะตรงกับใจป้า เพราะว่าไม่ต้องไปเล่ร่อนกับพ่อ อยู่ก็ไม่งบสบาย ก็บอกเขาก็บอกได้พี่ ผมเชื่อใจพี่ พ่อก็ไปเอา สูติบัตรหนูอะ มีฮะ
อืม
สูติบัตร เอาไปให้เขาเลย เขาก็ย้ายเข้าบ้านเขาเลย
ใบมันหายหมดแล้ว แม่ บอกกับคนอื่นว่าหนูเป็นลูกเขา ลูกแท้ๆหนูไม่รู้เลยว่าหนูเป็นลูกบุญธรรม จน แบบว่ามีพี่น้องมี ลูกของคนอื่นๆมาล้อว่าไม่ใช่ลูกมึงนะ มึงไม่ใช่ลูกแม่งบนะใช่
ไม่ใช่ลูกไม่รู้
เก็บมาจากถังขยะนะอะไรอย่างเงี้ย แต่แม่งบก็ยังว่า ลูกกู แล้วลูกคนเล็ก
โอ้โห
เป็นไร ไม่ต้องร้องแล้ว เอฟมาหาแล้วไง ดีใจมาก ใช่ คือ มาเจอพ่ออีกทีนึงก็อายุมากแล้วเนาะ ก็ท่านก็แก่มากแล้วด้วย แถมมีโรคประจำตัวเยอะ
อืม
ใช่ ตอนแรกๆก็ยังมีความรู้สึกที่แบบว่าน้อยใจ
อ
น้อยใจืนิดๆที่ว่าเป็นเพราะอะไรทำไมพ่อถึงทิ้ง
ม
แต่ตอนนี้พอมาคุยด้วยกันแล้ว คือไข ปริศนาหมดแล้ว ไขความในใจกันหมดแล้ว ใช่ คือท่านไม่ได้ตั้งใจที่จะทิ้งเรา ตอนนั้นเหตุผลผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่เขาคุยกัน
อืมอืมอืม
ใช่
น้ำตาไม่มีจะไหล
น้ำตาไม่มีทำไมอ่ะ
ผม ร้องไห้มานานแล้ว
อ๋อ
ผม อยู่คนเดียวผมก็ร้องไห้ มันพูดไปทุกอย่างมันเหมือนเป็นการแก้ตัว
อืม
แม่งบเนี่ยเขารักลูกผมมากกว่าผมอีก นี่เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าลูกเราไปเป็นลูกบุญธรรมเขาเนี่ย เขาต้องอยู่ยาก
อืม
สักวันหนึ่งความจริงมันก็ต้องปูด
อืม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 
ความผิดของผมทั้งหมด
อ๋อ
ผมไม่แก้ตัวผมขอโทษ
วันนี้เห็นหน้าลูกสาวแล้วเป็นไงบ้าง
ผมยังไม่รู้ว่าผมฝันอยู่เลย
เหรอ
คือรู้ผมฝัน ผมเคยบ่นกับเมียผมว่า คง ลูกคงไม่เคยเจอแล้วแหละ เมียผมก็บังคับผมไปนะตลอด
อืม
เป็นที่ผมเองอะผมดื้อ ไม่ไปหรอกไป กลัวนะงบอะกลัวไม่งบเนี่ยเขาจะเสียใจ
อืมอืมอืม เต้ยอยากรู้จังเลยถ้าสมมุติว่า แม่งบ
ค่ะ
แกรับรู้อยู่ณวินาทีนี้พี่อยากบอกอะไรไปถึงแม่งบ
ก็ รัก แม่ แม่งบเหมือนเดิม ถ้าวันนั้นไม่มีแม่งบ มาช่วยเราเลี้ยงเราดูแลเรา เราอาจจะไม่มีวันนี้ก็ได้
วันเนี้ยพ่ออยากจะพูดอะไรไปถึงแม่งบบ้าง
พูดไม่ออก จบ แกดี คนดีมาก ไม่เคยเรียกร้องอะไรกับผมเลยอะ ผมเป็นพ่อแท้ผมไม่เคยทำอะไรให้ลูกเลย
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว
สบายใจใช่
โล่งนะ
สบายใจโล่งหมดแล้ว
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครถูกต้องที่สุดเลยนะครับเพราะชีวิตทัดดาวบุตรพ่อเสรีเนี่ยมันยิ่งกว่าละครทัดดาวบุษยาจริงๆยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะครับความพลัดพรากเกือบ40 ปีวันนี้ปิดฉากลงที่ละอองสัมพันธ์อพาร์ตเมนต์ครับ
ลูกสาวหอมแก้มหน่อยจ้า
จน เมียพ่อเนี่ยเขาว่า
หอมจริงครับหอมจริง พ่อหอมลูกหน่อยพ่อหอมลูกหน่อย
ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้
เป็นไงวัยรุ่น happy นะ
happy ค่ะ
แล้ววันนี้ให้เต้ยทิ้งไว้กลางทางอยู่กับคุณพ่อต่อนะ
ค่ะ
โอเค
ได้เลย
บ๊ายบายลูกเพจหน่อยเร็ว เอ้ย
เพจนี้ดีจริง
อะไรนะ
เพจนี้ดีจริงค่ะ
ชื่อเพจว่า
อีเต้ยอีจันค่ะ
เจ้าพิธีกรชื่อ
ชื่อเต้ยค่ะ
<laughs> เป็นคนที่สวยไหม
สวยค่ะ
<laughs>
สวยด้วยเก่งด้วย
หรอ
จ้า
ถ้า วันนี้ดีใจขนาดนี้ไหนเต้นเมลอนโชว์หน่อยสิ เมลอนเมลอนเมลอนเลย <laughs> โอเค
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ ไม่เอากล้องมาจู้ทำไมงงเนี่ยนะบ๊ายบายเจอกันเคสต่อไปนะครับ ขอร้องเพลงให้เต้ยฟังหน่อยนะเพลงปาฏิหาริย์แห่งรักร้องเป็นไหม
อืมไม่เป็น
เบื่อจังเลย
อ่า
เบื่อจริงๆแหละ
หนูไม่รู้หนูมาจากไหน จะไปไหน คิดถึงพ่อกับแม่ คิดว่าต้องตายจากกันแน่เลย
งั้นเราแคบลงมาอีกนิดได้ไหมคะแบบว่าบ้าน ชุมชนที่อยู่มาสัก40 ปีแล้วเงี้ยชุมชนเก่า
อ่า
ดั้งเดิม
อ่า
ทองผาภูมิมีทั้งกะเหรี่ยงมีทั้งมอญมีทั้งเยอะแยะเลย
เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า